คุณเคยมีคำถามใช่ไหมครับว่า ระหว่าง iPhone 7 กับ iPhone 7 Plus จะเลือกอะไรดี ทั้งสาวก Apple เก่า และก็สาวก Android วันนี้ผมมีบทวิเคราะห์เล็กๆ น้อยๆ มาให้ครับสำหรับเจ้า iPhone 7 นั้น มีขนาดหน้าจอที่ 4.7 นิ้ว ขนาดและน้ำหนักของตัวเครื่องนั้น แทบจะไม่ได้แตกต่างจาก iPhone เดิมๆ เลย ดังนั้นแล้วก็จะเห็นว่าการจับถือถนัดมือ และหน้าจอ 4.7 นิ้วนั้น ก็เพียงพอต่อการใช้งานในโลกปัจจุบัน แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนลังเล ว่าจะไปซื้อ iPhone 7 Plus ดีไหม นั่นก็คือตัวกล้อง กล้องของ iPhone 7 Plus นั้นมาแบบ Dual Camera ซึ่งกล้องตัวหนึ่งจะเป็นกล้องระยะไกล หรือ tele อีกตัวหนึ่งจะเป็นระยะใกล้หรือทำงานควบคู่กันทำให้สามารถซูมด้วยเลนส์แบบ Optical Zoom ได้ถึง 2 เท่า และมีซอฟต์แวร์อัจฉริยะ ถ่ายภาพแบบ Depth of Field หรือหน้าชัดหลังเบลอได้ง่ายขึ้น และนี่เป็นสิ่งสำคัญสิ่งเดียวที่ทำให้ iPhone 7 Plus นั้นแตกต่างจาก iPhone 7 อย่างชัดเจน และถ้าถามว่าถ้าอย่างนั้นแล้ว ควรซื้อ iPhone 7 Plus ไปเลยไหม ด้วยความที่ iPhone 7 Plus นั้น มีราคาแพงกว่า iPhone 7 อยู่ราว 4,000 บาท ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบใช้ iPhone ถ่ายภาพแบบ Street View และมีความถนัดในการจับถือ iPhone 7 Plus การเลือก iPhone 7 Plus นั้น ก็เป็น choice ที่เหมาะสมครับ แต่ถ้าคุณชอบใช้งาน iPhone ในการเซลฟี่ทั่วไป ถ่ายภาพทั่วไป เช่นภาพสัตว์เลี้ยง อาหาร หรือการท่องเที่ยวต่างๆ เล็กๆ น้อยๆ สำหรับอัพขึ้นโซเชียลมีเดีย iPhone 7 คือคำตอบที่ดีกว่าครับ